โครงตะกร้ากับเส้นน่ะเขาจะกัดกันดีไหมนะคะ กัดสีกันดีไหม ทำเลยค่ะ ทำเลย เอ๊ะ ก็ดูเหมือนจะดีนะคะ ลายเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เห็นชัดแล้วนะคะว่าลายเริ่มจะสวย ใครชอบทำตามเลยค่ะ ลายเริ่มเด่นแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ลองดูก่อน ถ้าไม่สวยเราก็รื้อใช่ไหมคะ นี่นะคะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เหมือนจะใช้ได้สินะคะ เห็นไหมคะ ดอกขึ้นแล้ว สวยไม่เบาเหมือนกันนะคะ ลายนี้ สำหรับใครนะคะที่อยาก